สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Number Eight Snap วันนี้ผมพาทุกคนไปรู้จักกับรถหนึ่งรุ่น รถรุ่นนี้ทำให้ตลาดสั่นสะเทือน รถรุ่นนี้ราคาสูงมากๆ และรถรุ่นนี้เป็นที่นิยมทั้งญี่ปุ่นและเมืองไทย ปัจจุบันเมืองไทยมีราคาสูงมากเลยทีเดียว เจ้ารถรุ่นนี้ถูกขับเคลื่อนโดยทาคุมิ พูดแบบนี้หลายๆคนคงนึกออกแล้วว่ามันคือรถรุ่นอะไร รถที่ออกมาจากการ์ตูนดังอย่าง Initial D อย่างเจ้า Toyota AE86 วันนี้ผมพาไปดูเหตุผลที่ทำไมเจ้า Ae86 ถึงราคาสูงขนาดนี้ ย้อนกลับไปในอดีตเจ้า Toyota AE86 ทั้งโฉม Corolla Levin และ Sprinter Trueno เป็นรถที่ผลิตขายแค่ในช่วงปี 1983 ถึง 1987 ดังนั้นจำนวนในท้องตลาดเนี่ยจึงมีน้อยมากๆ เพราะรถเนี่ยผลิตได้แค่ไม่กี่ปีเท่านั้นเอง บวกกับการ์ตูนเรื่องนี้ทำให้รถคันนี้ดังเป็นพลุแตก ตอนที่เปิดตัวขายเจ้ารถรุ่นนี้มีค่าตัวอยู่ที่ 2-3 แสนบาทเท่านั้นเอง แต่ราคาที่พูดมานี่ก็ 30 กว่าปีเข้าไปแล้ว ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เปิดตัวจนถึงปัจจุบันเนี่ยราคาของเจ้ารถรุ่นนี้มันไม่เคยลดลงเลย และมันมีแต่พุ่งขึ้นสูงกว่าเดิมหลายเท่าตัว ในตลาดรถมือสองที่ประเทศญี่ปุ่นเจ้า Toyota Corolla Levin และ Toyota Sprinter Trueno รหัสตัวถัง Ae86 สภาพเดิมๆหรือว่าสภาพเก่าๆเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 2-3 แสนบาท ส่วนคันไหนถูกดูแลมาเป็นอย่างดี หรือว่าถูก modify เพิ่มเข้าไป ราคาก็จะพุ่งขึ้นไป 500,000 ถึง 600,000 บาท หรืออาจจะขึ้นไปสูงกว่านั้นตามสภาพและข้าวของ เรียกว่าราคาเนี่ยแพงกว่าตอนมือหนึ่งเป็นเท่าตัว ส่วนในประเทศไทยเป็นเรื่องน่าเสียดายมาก เพราะในช่วงปี 1983 และ 1987 เนี่ย ทางบริษัท Toyota มอเตอร์ประเทศไทย ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ Toyota ในไทยอย่างไม่เป็นทางการ ไม่ได้นำเจ้า Corolla Levin และ Sprinter Trueno รหัสตัวถัง Ae86 เข้ามา ซึ่งรถที่ถูกกฎหมายในตอนนั้นมีเพียงรถที่นำเข้ามาจดประกอบ หรือไม่ก็เป็นรถที่คนไทยในต่างประเทศนำกลับเข้ามาใช้ในประเทศเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเป็นสิทธิพิเศษของคนเช่นนักเรียนแลกเปลี่ยน ขณะที่หลายๆคันก็เป็นรถที่ถูกนำเข้ามาแบบผิดกฎหมาย และมีการปรับเปลี่ยนให้มันถูกกฎหมายในภายหลังด้วยการกระทำบางอย่าง ตรงนี้ขอละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจ ส่งผลให้ราคาในตลาดมือสองที่ญี่ปุ่นว่าแพงแล้ว ที่ไทยมันยิ่งแพงขึ้นไปอีกเนื่องจากจำนวนที่มีอยู่จำกัดอย่างมากทำให้เจ้า Toyota AE86 ทั้งโฉม Corolla Levin และ Sprinter Trueno ในประเทศไทย มีราคามือสองอยู่ที่คันละ 600,000 ถึง 700,000 ไหลไปยัน 1 ล้านบาท ซึ่งถ้าใครหาสภาพเดิมๆได้ถือว่าโชคดีมากๆ และถ้าคุณอยากได้สภาพเดิมจริงๆ ราคาก็น่าจะดีดขึ้นไปเกิน 1 ล้านบาทแน่นอน และแน่นอนว่าในประเทศไทยราคามันต้องยิ่งพุ่งขึ้นสูงกว่าเดิม เนื่องจากมีการแก้ไขกฎหมายไม่ให้อนุญาตนำเข้ารถมือสองเข้ามาทั้งคัน หรือว่าจดประกอบอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นเจ้า Ae86 ที่เราเห็นในตลาดคือรถที่วนไปวนมาผ่านมือคนนู้นคนนี้คนนั้น แต่แน่นอนว่าหลายๆคนที่ได้รถพวกนี้เข้าไปอยู่ในมือ เขาต้องดูแลอย่างดีอยู่แล้ว ราคาที่สูงขนาดนี้คงไม่มีใครปล่อยรถรุ่นนี้ให้โทรมเก่าแน่นอน เพราะฉะนั้นถึงตอนนี้แล้วคงพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเรื่องราวของทาคุมิใน Initial D เนี่ยถึงจะจบไปแล้วตั้งแต่ปี 2013 แต่ตำนานจอมซิ่งแห่งเขาอากินะยังคงถูกกล่าวต่อไปอย่างไม่เสื่อมคลาย เชื่อว่าก็เป็นอีกหนึ่งรถในฝันของทุกๆคนที่อยากจะมีครอบครอง วันนี้ก็พามาดูอีกหนึ่งเหตุผลสั้นๆว่าทำไมเจ้า Ae86 ถึงได้ราคาสูงขนาดนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ